โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวคอนท่าชาวพีบีชาวแพ้ชาวเลสตี้กันด้วยนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับก็ต่อจากคลิปเมื่อวานเลยนะครับอันนี้เนี่ยเป็นคลิปที่2นะครับผมเนี่ยจะไปตบมาลีคือเกมนี้นะครับก็คือเกมละ 20,000 บาทนะครับผมเนี่ยก็ใจก็ไม่อยากตบเลยว่าผมสงสารเพื่อนผมว่าทุกคนแต่ไม่เป็นไรผมจะถ้าเขาปากดีผมเอาเลยนะครับทุกคนโอเคไปเดี๋ยวไปดูกันในเกมนะครับ
เชิญไปแล้วไม่มาไหลไอ้เหี้ยกูรอพ่อมึงตายเนี่ย
เอา เชิญใหม่ได้ไหม
โอ้โอ้โอ้
โมตอสบาลอดเล่นได้ไหมครับโมตอสแอดกับมาลอดอะ
ไม่ได้ครับ
โอเค โอ้ยปวดเยี่ยวว่ะ เดี๋ยวเลือกตัวไว้แล้วกันห้ามเล่นตัวเดิมด้วยนะผมเลือกตัวไว้แล้ว ผมเลือกตัวแล้วนะเอ้าเทลอันนาร์ไอ้เหี้ยเอ้ยสวยแล้วกูเกม 20,000 ไอ้เหี้ยกูแพ้ชัวร์เลยว่ะไอ้ตั้ม
โอ้โห ครับผม
พี่แพ้ชัวร์เลยอ่ะ
จริงครับพี่ตัวเสียเปรียบมากเลยครับ
ดานต้องอย่างงั้น <laughs> ให้หยกครับเพื่อน
อ่ะไหวป่าวะ
ไหวยังไงก็ไหวไอ้เหี้ยอยู่ที่การ
มาเละผมครับมัน เทลไอสัตว์แพ้เหรอ กูไม่ได้เรื่องเนี่ยกูสุ่มอ่ะเนี่ย
ไม่ต้องร้อง
เปลี่ยนตัวได้ไหม
เฮ้ยเหี้ยสู้ยากว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมวัดใจดู
โอ้ยสู้ยากว่ะ
ผมว่าผมไหวอะผมคิดว่าผมตัวผมไหว
โอ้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  โอ้ยเหี้ยสู้ยากว่ะ โอ้ โอ้
จอกเอา5ตัวนะ
โอเคครับ
หัวเราะอะไรครับ
ฮัลโหล เพื่อเอากี่ตัวนะ
5ตัวครับ
โอเคครับ
มันเดี๋ยวไม่ร้องนะ5ตัวนะทุกคนช่วยจำหน่อย
ได้ครับ
ปวดคอไอ้ที่มันเป็นเพราะอะไรนอนตกหมอนหรือเปล่า
เฉยเพื่อนอย่าฆ่าคิงดิ
นอนตกหมอนหรือเปล่าวะ
มันจะแอคทำไมวะไอ้ตามึงรู้ตัวไหมกูให้มึงแล้วนะไอ้สวะ ไอ้น่าสมเพชมึงอยากตายเลยไหมล่ะฮะ
ไม่ได้เก่งอะไรเลย
เดี๋ยวกูเอง มา มึงนอนตกคอตกหมอนใช่ไหม เดี๋ยววันนี้แหละมึงไม่ได้นอนมึงจะนั่งคิดแต่ทำไมแพ้ไอ้คิงว่าวันนี้แหละ
ได้กูอยากพิษสวัสดีครับทุกคน
วันนี้แหละมึงจะไม่ได้นอน
พี่มารีผมไลฟ์ FC ครับผมมาครับผม
วันนี้มึงเตรียมไม่ได้นอนเลยเพื่อน โอ้ อย่าฆ่ากูเลยเพื่อน
ครับผมขอบคุณมากครับน้อง
ไปสิรอเฮียอะไรครับ
ขอบคุณมากครับเมื่อกี้ใครชนะครับไอ้คิงชนะครับ
ใช่ครับธรรมดาครับเก่งกว่า
ได้อีมาลีเอามาลียำแรงๆหน่อยมาลียำ
เฮ้ย แรงจังไว้เฮีย เพื่อนเอาใหม่ไหม เพื่อน
อะไรครับ
คิงให้โอกาสเพื่อนเอาใหม่
คนอย่างกูไม่เคยขอใครครับไม่
เย็ดเค
โอเค นี่แหละที่กูรอคำตอบมึงกูรู้อยู่แล้วว่ามึงจะตอบแบบนี้
ปวดคอทุกคนผมปวดคอ
ปวดคอมึงจะแอคทำไมวะฮะมึงจะแอคทำไมฮะ ไอ้น่าสมเพชมึงจะแอคทำไมฮะ มึงแอคทำไม
ตาย
มึงแอกทำไมฮะมึงแอกทำไมปวดต่อดิปวดคออ่ะปวดดิ ปวดเฮ้ยปวดคออ่ะเพื่อนปวดคออยู่ไหมเพื่อน
ครับ
ปวดคออยู่ไหม
ไม่เท่าไหร่
โอเคเริ่มหายปวดแล้วเนาะ
ครับผม
โอเคครับถ้าเพื่อนปวดอีกเพื่อนบอกคิงนะ
แหลกนะแหลกมากด้วย
อ๋อโอเค
ดูใน stream นี่นะหาว่าเหลี่ยม
อ๋อโอเค
จะอ้างเพื่อ
เหลี่ยมเดี๋ยวหาว่าเหลี่ยม
มันมีอย่างหนึ่งเว้ยครั้งที่แล้วที่มาดีเจอตัวผมเนี่ยเจอตัวเนี้ยเขาไม่ออกเว้ยผมคนดูพิมพ์เยอะมากนะแต่เขาไม่ยอมออก
โอ้โหดูอ่ะลวนเลยเกมลวนเลยดูอ่ะดูกูออกของใน stream อ่ะ
อย่าอ้างดิไอ้ทำไมต้องอ้างอ่ะ เฮ้ย มัน มีอันนึงอ่ะแต่มารีเขาไม่ค่อยเชื่อคนดูหรอกครับ
ไม่ตอนนี้ออกของไปมั่วผมว่าผมไหวผมรู้แล้วไม่ต้องสอนผมนะ
เออ มันมีอันหนึ่งเว้ยที่มารีครั้งที่แล้วเขาแพ้ผมแล้วเขาไม่ยอมออกอ่ะมันมีอันหนึ่งที่คนดูพิมพ์เยอะมากมันไม่มีสมองกูอยากรู้มันจะออกไหมอ่ะเชื่อไหมว่าต่อไปเนี่ยออกไอ้นี่ออกจอกเกาะ
ไม่ต้องบอกผมไม่ต้องบอกผม
มันออกจอกเกาะชัวร์ซึ่งมันไร้สาระมากเลยจอกเกาะ
โง่อยู่แล้ว
เขาโง่ครับอย่าไปสอนเลยครับเหมือนคนสอนควายฮะ เหมือนคนสอนควายอ่ะให้พูดอ่ะควายก็พูดไม่ได้หรอก <laughs>
มี login จากที่อื่นนะยังไม่เอานะดูนะ
อะไรอีกอ่ะ
มีคน login ที่อื่น
โอ้ให้คนอื่นออกอินให้ปะเนี่ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ตั้มไอ้
ไม่มี
กูไม่
บอสคิดว่า
รหัสเติม
ได้เข้า
ไงวะ
เลยเหรอมาฟักงง
ไอ้ไม่เว้ยตั้มเขาอาจจะให้คนจากที่บ้าน login กูว่าชัวร์เลยกูว่าชัวร์เลยไอ้ตั้มคิดว่าคิดเหมือนพี่ไหมน้อง
ใช่จริงจริง
จริงครับมีส่วน
ไอ้บอสอะไอ้บอสคิดเหมือนกันไหม
รอบที่แล้วอ่ะ
จริงตอนแรกเขาขอรหัสคนนั่งข้างหลังอ่ะ
เออ
เออ
ตักหาพี่นุกแล้วเปล่า
เออจริงไอ้เหี้ยกูว่าชัวร์เลย
เตรียมจัดอะ
คนอย่างกูจ่ายแล้วมีสัจจะไม่ใช่พวกมึงมาบัฟ
พาอะไร พาอะไร
กูบัฟอะไรอ่ะก็มึงอาจจะบอกเออทัก
พาอะไรอ่ะ
ข้างหลังเห็นไหมดูดิจอข้างหลังอะจอทำไรอะดูดิไอ้เหี้ยเหมือนเข้าอาวีเลยอะ
เฮ้ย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 เออว่ะ
ไอ้เหี้ยว่าชัวร์เลยเราเพื่อน
อะไรครับ
ใช้มึงให้คนข้างหลังเข้าไปเนี่ย
ไม่เกี่ยวครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ครับ
โอเค
ให้ฟรีเข้าให้หรือเปล่า
เออเฮียกูว่าโคตรเหลี่ยมเลยอ่ะไอ้เฮียทำไมเหลี่ยมขนาดนี้วะเพื่อนกูไอ้เฮียกูไม่คิดเลยเนี่ยว่าเพื่อนกูจะเหลี่ยมขนาดเนี้ยไอ้เฮีย
ก็แล้วแต่คนดูเขาดูจะคิดนะครับผมโดนลุมขนาดนี้คนดูไม่รักผมก็ไม่เป็นไร
นั่นไงมาแล้ว skill ติดตัวครับ skill มาลี
พอแหละแล้วหนึ่ง
อ่ะแค่ตัว Q ตัวหนึ่งอ่ะ
เขาหัวเราะเขาเป็นอะไรครับเขาเป็นอะไรหรือเปล่า
มันคิวกูไม่ได้
กูปล่อยมือกูไม่อยากเอากูไม่อยากให้เป็นขี้ปากใครกูปล่อยมือกูไม่ได้ยิงมึงด้วยซ้ำ
ดูดิทุกคนพิมพ์อย่างเยอะเลยนะว่าให้มันออกของอะไรอ่ะมันก็ไม่ยอมออกของตามทุกคนเลยนะดูดิบอกแล้วครับมันเรื่องพวกนี้มันสอนกันไม่ได้หรอกครับสอนควายกับสอนคนมันต่างกัน ตาทำไมไม่ออกของเหมือนตามคนดูอ่ะ
ไม่จำเป็นครับ
เอาเฮ้ยมันแพ้นะตากูพูดจริงๆนะมึงต้องออกนะ
ครับกูไม่ออกครับ
มันต้องออกตัดเลือดอ่ะมันต้องออกเพื่อน
กูไม่ออก
มันต้องออก
ออกตัดชีวิตคนได้ปะล่ะ
งั้นฆ่าตายเลยแล้วกันมา เนี่ยมึงทำอะไรมึงทำอะไรกูได้ เนี่ยมึงก็ตายแล้วกูไม่อยากทำฆ่ามึงเนี่ยเอา กูไม่อยากฆ่ามึงเฉยๆเนี่ยเห็นไหม มึงไม่ยอมออกตัดเลือดมันไม่เกี่ยวมึงไม่ยอมออกตัดเลือดเพื่อนมึงไม่ยอมฟังคนดูมั่งไง
แพ้ทาง มันไม่ไหวฟังผมนะออกตัดเลือดมันแค่มันเพิ่มเลือดแค่นิดเดียวมาตีผมไม่หยุดจะให้ผมไม่ตีมันหรอสมองคิดหน่อยครับ
<laughs> เฮ้ยมันออกแล้วมันชนะ
เนี่ย ผมมีอะไรอยากจะบอกคนดู
อ่า
ที่คนดูคนสอนผมที่คนดูคิดอยู่ตอนเนี้ย รู้ไหมคนดูคิดเหมือนใคร
เหมือนใคร
เหมือนไอ้ตู่
ทำไมวะ
พอคิดอย่างนั้นไงชีวิตเลยจะล่มจมอ่ะพวกมึงอ่ะ
ฮะ เอ้า
มันเกี่ยวอะไร
ไอ้เหี้ย เขาก็สอนมันออกตัดเลือดจริงๆเพื่อนมึงลองออกดิมึงชนะกูเลยนะตะ
ไม่ออกกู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 ไม่ออก
เห็นไหมเขาไม่ฟังบอกแล้ว
ผลไม่ค่าจ่ายค่ารายงานวะ
ผมบอกแล้วถ้าเขาออกตัดเลือดเขาชนะผม 100% เลยแบบขาดอะแบบขาดเลยเพื่อนไม่ออกวะ
ใช่
มันต้องออกนะตะอันนี้กูพูดจริงๆไอ้เนี่ยกูไม่ตลกอะเนี่ย
แต่พี่ตาคนเชื่อคนดูบ้างนะพี่สมองพี่มันโง่อะ
เออ
โอ้โห
<laughs> จริงๆตามึงต้องเชื่อคนดูมากนะอันเนี้ย
ไม่ใช่
ฮัลโหลเพื่อน
เขาอาจจะอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกพี่ต้องบอกเขา
ได้ครับ
อ๋อ
สีม่วงๆอ่ะดาบสีม่วงอ่ะพี่
อ๋อ เออว่ะเขาอาจจะอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ดาบสีส้มๆไม่ใช่ไม่กูว่ามาลีเขาอ่านภาษาไทยไม่ออกต้องพิมพ์ภาษาอังกฤษ
กูว่ามึงโง่กูว่ามึงโง่กว่ากูว่ามึงโง่กว่าแล้วแต่พ่อมึงเนี่ยครับมึงไม่ใช่พ่อกูนี่ครับพ่อกูสอนมายังไงกูรู้ครับ
ไม่มันต้องออกตัดเลือดเพื่อนเนี่ยมึงก็ตายแล้วเนี่ยมึงก็ตายแล้วถ้ากูจะฆ่ามึงจริงมึงตายแล้วเนี่ย ถ้ามึงเห็นไหมถ้ามึงออกตัดเลือดอ่ะกูว่าฆ่ามึงไม่ได้ เนี่ยแต่มึงไม่ยอมออกตัดเลือดอ่ะ กูให้มึงลองออกตัดเลือดมามึงชนะด้วยกูบอกเลยเขาโง่ครับ เขาโง่ครับกูว่ามึงโง่จริงๆไอ้มาลีไม่ยอมออกตัดเลือดจริงครับน้องสิ่งที่มันควรออกก็คือตัดเลือดเลย
โง่เสือกอวดฉลาดเอาแล้วแต่ครับ ผมไม่อยากอ่านคอมเมนต์
เพื่อนออกเหอะตัดเลือดอ่ะจริงๆมันต้องออก
เห็นไหมมึงอ่าน donate นี้มึงอ่าน donate นี้
เอาง่ายพี่ก็แพ้ไปซะไอ้โง่
ตัวมัน เด้งเลือดครับมันไม่ได้ดูดเลือดนี่
อะไรเกมมี5ตัวไม่ใช่เหรอ
6ครับเพราะตัวเมื่อกี้หลุดครับได้ไหมถ้าไม่ได้ไม่เป็นไร
ก็ได้เพื่อนขอให้อยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวพิงไปให้เพื่อนฆ่าแล้วกันอันเนี้ย <coughs>
เข้ามาในป้อมได้ไงครับ ผมงง
ไอ้ต้ากูไปฆ่าในบ่อแม่
โคตรสมเพชอ่ะ
<laughs>
<laughs> เหมือนตัวออกแล้วตัดเลือดอ่ะออกเกมซะไอ้
7ตัวแล้วอ่ะ
เหี้ย
เหี้ย
คิงให้เพื่อนตัวหนึ่งละกัน เอ้า
งอมแล้วเหรอ
เอาเพื่อน 20,000แล้วนะ
เอาเลยมาชีมา
เฮ้ยเพื่อนจะโอนเลยเหรอ
ร้องอะไรจะร้องสำออยเพื่อ
เลขบัญชีมา เอาเลขบัญชีมาแพ้ก็คือแพ้เราเล่นเราแพ้เรามีสัจจะ
เอา
ใช
อ๋อครั่บ
ใช่ใช่
ไม่เป็นไรคิงไม่เอาก็ได้คิงเอาวันละ 10,000 ก็พอแล้ว
เอาไปเถอะเอาไปเถอะเราแพ้แล้วอย่าพูดอย่างนั้นอย่าเอาหน้าขอร้อง
ไม่ก็กูพูดจริงๆ
จะแพ้อย่าเอาหน้ากูขอร้องไอ้หน้าส้นตีนเอาเลขมา
เอา
กูไม่เอากูไม่เอากูไม่เอา
เฮ้ยพี่คิงเขาก็ไม่เอาพี่ก็
เอาถ้าเล่นอย่างนั้นกูเลิกคบนะ
เอาโอ้โห ก็กูไม่อยากเอามึงอ่ะ ก็กูไม่อยากเอาแล้วอ่ะ
เขาไม่เอาก็ดีแล้วไหมล่ะพี่ตา
เห็นไหม
403209
เดี๋ยวเขามาโอนให้ผมแล้วเขามาโกรธผมที่หลังอ่ะ
กูไม่โกรธกูอะไรมาโกรธมึง
ดูดิผมรู้ทรงแล้วเขาโกรธผมชัวร์โกรธผม 100% แล้วเดี๋ยวกูโอนคืนให้เพื่อนอ่ะ
อ่าหนึ่งโกนไปเลย
เดี๋ยวกูโอนคืนให้เพื่อน
โกนไปแล้วไม่ต้อง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคิงโอนคืนให้
นี่โอนไปแล้วเหลืออยู่700แต่อีก10,000เดี๋ยวกูโอนให้
อ๋ออันนี้เพื่อนโอนมา10,000ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวคิงโอนคืนให้ไหม
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับเพื่อน
เห็นไหมครับทุกๆคนสุดท้ายนะครับผมก็โดนเพื่อนผมโกรธแล้วผมเนี่ยโอนคืนเพื่อนผมไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนี่นะครับก็คือผมโอนตังคืนให้เพื่อนผมแล้วนะครับก็คือ 20,000 บาทที่ผมกินมานะครับผมว่าเห็นไหมปวดหัวว่ะตอนเขาก่อนเล่นอย่างเงี้ยเขาก็มาปาดดีใส่ผมแล้วตอนสุดท้ายอย่างเงี้ยเขาก็จะมากดผมนะผมก็ต้องโอนคืนให้เขานะวันนี้ผมไม่อยากกินเพื่อนผมแล้วว่ะโอเคนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ